นะครับวันนี้พระอาจารย์ก็จะพาทุกท่านไปทำความดีนะ ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับทั้ง มอบของบริจาคให้กับน้องๆบริเวณบ้านชายทุ่งนะครับวันนี้เราไม่ได้ไปมอบที่โรงเรียนแต่เราจะมอบที่สำนักสงฆ์ ป่าชายทุ่งนะครับที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วก็ไป มอบปัจจัยช่วยเหลือพระภิกษุอาพาธนะครับท่านหลวงพ่อเรืองฤทธิ์นะครับที่ได้อุปถัมภ์ค้ำชูท่านมาตั้งแต่ท่านป่วยนะครับ ไปกันเลยครับ
Without you every day, baby, don't run away. Baby, don't throw our love away. Baby, don't throw our love away. Baby, don't throw our love away. Just like me, still instigating things. Fucking up another perfect night when all you ever did was treat me right, loving everything that I needed. I know it won't be easy, but darling, please believe me when I say I've changed. How can I lose you now? Oh, oh, the silence are way too loud. Yeah, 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 'cause I won't be okay without you every day. Baby, don't run away. Baby, don't throw our love away. Baby, don't throw our love away.
นะครับตอนนี้ก็กำลัง จัดแถวให้น้องๆนะครับเพื่อรับมอบสิ่งของบริจาคจากทุกท่านที่ทุกท่านได้ร่วมกัน ส่งมาร่วมบริจาคอีกทั้ง นำขนมโดนัทนะครับที่มาจากศรัทธาสายบุญของท่านพระอาจารย์มหาหนูแดงนะครับที่ได้นำศรัทธา นำขนมโดนัทมามอบให้น้องๆนะครับแล้วก็ นะครับที่ทุกท่านได้ส่งของบริจาคมาไม่ว่าจะเป็น ของ อุปกรณ์การเรียนเป็นผ้าห่มนะครับแล้วก็ ขนมปี๊บนะที่ได้ฝากมานะครับ ก็อนุโมทนาบุญ ทุกคนทุกท่านนะครับเดี๋ยว ในส่วนภาพของความสุขเดี๋ยว เรา เอากลับไปให้ชมนะครับ
You every day, baby, don't run away.
ตอนนี้
Baby, don't throw our love away.
นะครับก็เป็นที่เรียบร้อยกับการมอบสิ่งของบริจาคให้กับน้องๆบ้านชายทุ่งนะครับที่ตำบลวังกระแจอำเภอไทรโยคหลังจากนี้นะครับพระอาจารย์ก็จะพานำทุกท่านไปรับเอาบุญ สงเคราะห์ภิกษุอาพาธนะครับไปถวายปัจจัยในการ เดินทางรักษาเพราะว่า ในระยะทางจาก วัดเนี่ยไปที่ตัวอำเภอนี่ก็ประมาณสามสิบกิโลแล้วก็ค่อนข้างที่มีใช้ค่าใช้จ่ายอยู่เป็นประจำนะครับก็จึงได้นำพาพวกเราไปถวายจตุปัจจัยนี้ที่ทุกท่านได้ร่วมบุญกันมาครับ
Baby, don't throw our love away. Baby, don't throw our love away.
จบตั้งใจ
น้อมจิตน้อมใจถวายทาน แก่พระภิกษุสงฆ์ผู้อุทิศตนเผยแผ่พุทธศาสนาแก่ชนชาวเขา
อาจารย์
ผู้บัญชาอาจารย์
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
พบแต่ความเจริญรุ่งเรือง
พบแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ตลอดกาลและนานเถิด
ตลอดกาลนานเถิดสาธุ
นี่แหละ
สว่าง สว่างเมธาธรรม
เออ
มารับหลวงพ่อไปกุน้อย
เออ
ทำไมที่มาขาดเนี่ย
ล้างตาด้วยเหรอจ้ะ
ล้างเองเหรอคะ
จ้ะ
นะครับ ตอนนี้ก็ นะครับนำ บุญของทุกท่านมาถวายแก่ท่าน หลวงพ่อเรืองฤทธิ์นะครับมา ท่านป่วยด้วยโรคเบาหวานแล้วก็โรคไตแล้วก็โรคแทรกซ้อนได้หลายโรคมาหลายปีแล้วเราก็ได้ช่วยกันดูแลรักษาท่านมา ตลอดระยะเวลา สองถึงสาม ปีนี้นะครับก็ ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราทุกท่านได้ร่วมกันอุปถากนะพระภิกษุผู้อาพาธนะครับ ก็อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ หลังจากนี้ก็กราบนิมนต์หลวงพ่อได้ให้พรกับศรัทธาเจ้าภาพในเรื่องของการช่วยรักษาอาพาธอาการอาพาธของพ่อ
อนุโมทนาสาธุกับท่านโต้ง แล้วก็คณะที่ได้ร่วมกัน บริจาคจตุปัจจัยเพื่อดูแลพระอาพาธ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระธรรมจาริกผู้ปฏิบัติงาน ในพื้นที่ชายแดนถิ่นทุรกันดารนี้ ก็ขอพระอานิสงส์ทั้งหลายจงสะท้อนย้อนกลับไปหาผู้ท่านทั้งหลายให้ประสบแต่จตุรพิธพรชัยคืออายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติหากไม่ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเทอญ
สาธุสาธุสาธุ